ตัวจริงต้นฉบับหรือเซ็นอันนั้นนะ ก็แล้วแต่เรา เพราะว่าตอนแรกเขาหลักๆผมว่าเขาจะพิจารณาเอกสารประกอบจากออนไลน์แหละมันสะดวกสุดแล้วผมคิดเองนะ ไม่ต้องเชื่อผมนะ ผมคิดถ้าเป็นผมอะผมก็เลือกดูจากในระบบออนไลน์ที่เราแนบไปเพราะว่า ถ้าเราเอกสารไปรษณีย์ไปแล้วค่อยพิจารณาเนี่ยนะ ก็คือ มันจะเป็นอะไรที่ช้าแล้วก็มันจะเปลือง man day เขาไง กว่าจะไปแยกเอกสารกว่าจะไปสแกนเข้าระบบกว่าจะไปอะไรอีก มันทำให้เขาทำงานช้า แต่ว่าเขาจะมาสแกนในกรณีเคสที่แบบว่า เฮ้ยเราดูเอกสารออนไลน์แล้วเนี่ยหลังจากนั้นอ่ะว่ะมันพิจารณาแล้วมันไม่มันดูแบบยังไม่อนุมัติได้ก็อาจจะไปพิจารณาเอกสารตัวจริงที่ส่งไปต่อก็ได้ นะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมยังไม่ได้รีบส่งไม่ได้ซีเรียส <laughs> แต่ใครรีบส่งก็ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวลืมส่งเหอะ คนที่ถามมาว่าส่งเลยไหมน่ะ ก็คือส่งเหอะเดี๋ยวลืม ผมก็กลัวผมลืมอยู่เหมือนกัน เพราะว่าต้องยังไงก็ต้องส่งใบคำร้องออกมาปริ้นเซ็นส่งให้เขาอยู่ดี เริ่มจ่ายเมื่อไหร่โอ้ย เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้เลยครับ เขาก็จ่ายตามรอบเงินที่เข้านะ ปกติของเขาอยู่แล้ว ครับผม เดี๋ยวนะเสียงผมมันออกไหม
ก็คือส่งเหอะเดี๋ยวลืม
โอเคโอเค สินมั่นคงเขาประกาศรับคนติดเชื้อวันสุดท้ายวันไหน มันไม่เกี่ยวอ่ะ มันเกี่ยวกับกรมธรรม์เราหมดอายุวันไหนครับ คุณบัตเตอร์ไฟ คุณบัตเตอร์ไฟก็คือ กรมธรรม์อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้โควิดอ่ะคุ้มครองวันสุดท้าย30 เมษายน 65ถ้าเราติดในระหว่างที่กรมธรรม์ยังไม่หมดอายุอ่ะ นั่นแหละ เราก็มีสิทธิ์เคลมได้ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ยื่นเคลมที่บริษัทหรือว่าไม่ได้ยื่นที่กรมบังคับคดีอันนี้เราต้องใช้เอกสารต้นฉบับทั้งหมด นะครับ สวัสดีครับพี่